สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maybe Style นะคะ วันนี้นะคะก็ตามหัวข้อคลิปเลยก็คือจะมาสอนม้วนผมนะคะในสไตล์ของเมย์เองที่เมย์ทำในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆ แล้วก็ลอนที่ทำออกมาแล้วเนี่ยดูเป็นธรรมชาติไม่เป็นบล็อกนะคะ อุปกรณ์ที่เมย์ใช้นะคะก็จะเป็น ที่ม้วนผมขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตร นะคะ ซึ่งที่เมย์เลือกไซส์ใหญ่เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ลอนทำออกมาแล้วเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะคะ เอ่ออันนี้นะคะเมย์ซื้อมาจากใน Shopee นะ ราคามันก็ไม่แพงอ่ะ มันเป็นยี่ห้อแบบว่าทั่วไปนะคะ ประมาณ สองสามร้อย นะคะ เขาเขียนแต่เขาเขียนว่า ซี บี ไม่รู้ว่ายี่ห้อ ซี บี หรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเมย์จะแปะ เพจร้านใน Shopee ให้ดูนะคะ ว่าเมย์ซื้อมาจากร้านไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่ ส่วนความร้อนที่เมย์ใช้นะคะ เมย์จะใช้ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มม้วนผมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมย์ก็จะมาแบ่งผม ครึ่งหัวนะคะ เมย์จะเอาด้านหน้าเนี่ยไปไว้ข้างหลังก่อน เมย์เป็นคนผมไม่เยอะนะคะ ก็เลย แบ่งแค่นี้ทีเดียวก็จบแล้ว คนไหนผมหนาๆก็คงต้องแบ่งหลายชั้นหน่อยนะคะ แต่ของเมย์เนี่ยจะแบ่งแค่ครึ่งหัว แล้วก็จะได้มาประมาณนี้ แบ่งด้านซ้ายเป็นสามช่อ แล้วก็ด้านขวาเป็นสามช่อนะคะ
เมื่อเราแบ่งผมออกเป็นสามช่อแล้วให้เริ่มม้วนจากด้านในสุดก่อน แต่จริงๆแล้วจะม้วนช่อไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของคน ตอนม้วนให้จับเครื่องม้วนผมตั้งเป็นแนวตรง หนีบจากโคนผม แล้วก็ขยับออกมานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นให้หมุนออกจากตัวหนึ่งรอบ ทิ้งเอาไว้สักพักจนรู้สึกว่ามันร้อนจนทั่ว เมื่อมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ให้เราค่อยๆคคลายที่ม้วนผมออกมา แต่ว่ายังคงเหลือผมไว้ตามในคลิปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ขยับมาตรงปลายผม แล้วก็ม้วนขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ ม้วนไปตรงที่เรายังไม่ได้ม้วนนะคะ ไม่ต้องทับที่เก่า พอมันร้อนแล้วก็ค่อยๆคลายที่ม้วนผมออกมานะคะ ก็จะได้ลอนประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ไปทำช่อต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือหนีบไปตรงโคนผม เลื่อนลงมาเล็กน้อย ให้พอดีกับที่เราเนี่ยจะม้วนขึ้นไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ ให้มันร้อนให้ทั่วค่ะ หลังจากที่ผมร้อนได้ที่แล้วนะคะ เมย์ก็จะขยับลงมาทำตรงปลายผม เลื่อนลอนม้วนผมนะคะ มาตรงปลายผมแล้วม้วนขึ้นไปตรงที่เรายังไม่ได้ม้วนนะคะ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สักพักค่ะ แล้วก็ค่อยปล่อยนะคะ เมย์จะทำอย่างนี้ทั่วทั้งหัวเลยค่ะ ผมด้านล่างก็ม้วนเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำผมด้านบนกันต่อ ผมด้านล่างที่เราม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็ปัดไปด้านหลังแล้วก็ปล่อยด้านบนลงมา ด้านบนเนี่ยเราก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะคะ ด้านซ้ายสามช่อ ด้านขวาสามช่อนะคะ รอบนี้เมย์จะม้วนจากด้านหลังก่อน แต่วิธีการม้วนเนี่ยก็ยังม้วนเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอเคทุกคนเมย์ก็ไปม้วนจนครบทุกด้านแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ อย่าเพิ่งตกใจนะทุกคน มันอาจจะยังดูไม่ค่อยสวย แต่ว่าเราต้องรอให้มันหายร้อนก่อนถึงจะสางได้นะคะ ระหว่างนี้นะคะเมย์ก็ดูว่าเออผมเราตรงไหนมันเติมได้อีกหรือเปล่า เมย์คิดว่าตรงนี้มันน่าจะเติมได้อีกนะ มันจะได้ดูแบบมีวอลลุ่มนะคะ เมย์ก็จะจับน้องขึ้นมา ก็ม้วนเพิ่มเข้าไปนะคะ ผมของเราก็หายร้อนแล้ว เราจะมาเริ่มการสางกันเลย วิธีการสางของเมย์นะคะ เมย์ก็จะไม่ได้ใช้หวีนะ เมย์จะใช้ การแบบว่า ดึงดึงผมเอา เมย์จะผมด้านบนค่ะ แล้วก็ดึง ดึง ให้มันแตก แล้วก็ หวีน้องนะคะด้วยมือ แล้วก็ เมื่อสางแล้วก็จะได้ผมประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นลอนที่เมย์ทำประจำเลย มันก็จะดูแบบว่าเป็นลอนใหญ่ๆนะคะ ดูธรรมชาตินะคะ ไม่เป็นบล็อก โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง วิธีที่เมย์สอนไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ